ตอนรับชมคลิปยังไงก็ฝากกดไลค์กับกดซับให้ช่องเล็กๆอย่างผมด้วยนะครับ you're never gonna make it you're not good enough there's a million other people with the same stuff you really think you're different and you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't get it it's impossible it's not probable you're responsible too many obstacles you gotta stop it yo you gotta take it slow you can't be a pro no it's your time no more who the fuck are you to tell me what to do i don't give a damn if you say you disapprove i'ma make my move i'ma make it soon and i'll do it cause it's what i wanna fucking do cause all these opinions and all these positions they come in in millions they block your vision but no you can't listen that shit is all fiction cause you hold the power you're as long never as you're dreaming gonna make it. There's no way that you make it And maybe you can fake it But y o u never gonna make it Until you really fucking fight back เอาละครับกับสวัสด,ดีผู้เล่น eFootball 2023ด้วยนะครับคลิปนี้ก็จะอยู่กับนิคไคลโลมูดิกนะครับแล้วก็ผมนะดูเดินกับสวัสด,ดีทุกคนด้วยนะครับ ก่อนที่จะอัพเลเวลนะครับก็มาดูสไตล์ของเขาก่อนนะสไตล์ของมูดิ้จะเป็น roaming fan นะครับปีกตัวเข้าทำปีกตัดเข้าในอะไรก็ว่ากันไปครับเล่นได้ทั้ง LWF AMF ก็ได้นะแต่ LWF ดีที่สุดนะครับแนะนำให้เป็น LWF อย่างเดียวเท่านั้นนะอ่าแล้วก็มาดูสกิลของเขาก่อนนะครับไปเริ่มไปสกิลของมูดิ้นะครับจะมี d ดับเบิ้งทัสคัทมี high turn score move แล้วก็ soft control นะครับ แล้วก็จะมีปั่นโค้งด้วยแล้วก็มีชิปคอนโทรลมีดิฟปิ้งช็อตนะครับวันทัสพารก็มีแล้วก็เกมแมนชิปหรือวเรียกฟาวน์นะแล้วก็สุประสับนะครับอ่าเดี๋ยวมาอัพเลเวลแบบออโต้กันก่อนนะครับกดออโต้ปุ๊บโอเวอร์เลยของมูดิสนะครับจะอยู่ที่90นะส่วนจุดเด่นเลยก็คือการเลี้ยงบอลที่สูงถึง90ครับ แล้วก็สปีดต้นก็90เหมือนกันนะบาลานซ์ Balance จะไม่ถึง90นะครับจะประมาณอยู่ที่84นะคือจุดเด่นของเขาคือการเลี้ยงบอลการวิ่งล้วนๆเลยครับพวกจบสกอ์จ่ายบอลอะไรอย่างนี้มือมันค่อนข้างน้อยนะปั่นโค้งก็ไม่ค่อยสูงมากนะครับส่วนใด <c oughs> ส่วน <c oughs> ส่วนใหญ่จะจุดเด่นจะอยู่ที่เลี้ยงบอลน,นะครับอัพเลเวลของมูดิกแบบกดออโต้นะครับคือมันไม่ได้แย่เลยนะ คือบางตัวมันก็สามารถแบบกด Auto, ออโต้อัปเลเวลไป,ไ,ปไม่ต้องคิดอะไรคือมันก็เล่นได้เหมือนกันเว้แต่ว่ามันจะมีแค่บางตัวจริงๆที่กดออโต้ปุ๊บแล้วมันดูเพี้ยนนะครับี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยมาดูการอัพในแบบของผมนะครับผมจะอัพที่จบสกอร์เนี่ยฟินิชชิ่งเป็น7ไปเลยแล้วก็การเลี้ยงบอลน,นะครับผมจะอัพแค่3พอผมจะไม่เน้นให้เขาเลื้อยนะครับผมจะเน้นเร็วและยิงเลยมากกว่าครับ แล้วก็สปีดต้นเนี่ยผมจะอัพถึง11ไปเลยเลรตี11นะครับโรบสิสตนเป็นโรบิตนลิ้นติดกันโรบินสตนเป็น6นะครับคือผมจะเน้นความเร็วเน้นจบสกอร์นะครับจริงๆก็เอามาปั่นโค้มากกว่าครับเพราะว่าจบสกอร์เขาแค่70เองนะถ้าอัพแบบของผมนะครับโอเวอร์เลยของเขาจะสูงแค่88นะแต่ถ้าอยากให้เลขสวยๆเป็น90สวยๆ,ๆนะครับก็กดออโต้ได้เลยครับ ถ้าอัพในแบบของผมนะครับแล้วเอาเข้าทีมนะสปีดต้นเขาจะสูงถึง97เลยนะครับสปีดก็เป็น90ครับการปั่นโค้งก็80การเลี้ยงบอลก็ดูดีขึ้นมาครับที่ผมอัพแบบนี้นะครับก็คือกาจะให้เขาวิ่งเข้าไปยิงไปปัดเลยครับและนี่คือตอนที่มูดิตเขาหัวตั้งนะครับสปีดต้นเนี่ยจะเด้งไป99สเลยครับสปีดปลายก็9กครับการเลี้ยงบอลก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น90ครับพอพลิ้วอยู่แหละอ่าแล้วก็บาลานซ์9านะครับทำให้แบบ ไม่เซง่ายไปหน่อยแล้วก็การปั่นโค้งก็จะเพิ่มเป็น83นะครับก็คือผมจะไม่เน้นพลิ้วนะครับคือเน้นเร็วเข้าไปปั่นเข้าไปยิงเลยครับโอเคนะอ้าวผมลืมบอกเรื่องการใช้เท้าของมูดิกนะครับมูดิกเขาจะเป็นนักเตะที่ถนัดทั้ง2เท้าครับใช้ได้ดีทั้งซ้ายและขวานะคือข้อดีของมูดิกนะครับเขาก็จะมีแค่เลี้ยงบอลกับความเร็วครับใช่ครับแม่งมีแค่นี้จริงๆย้ยคือการจ่ายบอลเปิดบอลน,นะครับค่อนข้างแบบ คือไม่ได้น่าเกียดนะเป็นตัวที่ไม่ได้เปิดบอลน,น่าเกียดนะผมว่านะคือแกก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้นนะก็พอแบบจะย้อยเข้าหัวเพื่อนได้อยู่นะครับส่วนเรื่องการจบสกอร์นะครับบางนัดก็คมบางนัดก็ยิงออกแบบสุดรุสุไนะครับดูดีสุดก็คือปั่นโค้งนะเพราะว่าเขามีสกิลปั่นโคง้งใช่ไหม ปั่นโค้งดูดีหน่อยนะครับถ้าใช้พูดถึงข้อเสียนะครับก็คงเป็นสเตอร์มินากับความแข็งแกร่งที่มันดูน้อยนะถ้ากระแทกแรงๆก็คือแบบปิวได้เหมือนกันนะครับถึงบาลานซ์จะเยอะนะอีกอย่างนะครับบุดิก็จะเป็นตัวที่สเตอร์มินาค่อนข้างน้อยนะครับครึ่งแรกก็แรงแทบหมดแล้วครับเล่นได้ไม่ถึง70แน่นอนครับถ้าแบบซีเรียสเรื่องสเตอร์มินาเนาะคือ70ก็แทบจะหมดหลอดแล้วครับวิธีแก้ปัญหาก็ หาปีกตัวจริงดีๆมาสักคนนะครับเล่นให้เต็มที่เลย้เขาหมดหลอดไปเลยแล้วก็ค่อยเปลี่ยนมูดิคมาเป็นตัวสำรองก็ได้ครับแล้วก็มาดูจงังหวะนี้ครับลากเข้าไปเฟกช็อตหนึ่งทีแล้วก็เฟกช็อตอีกหนึ่งทีเปิดเข้าไปจักรยานอากาศโอ้โหไม่โดนครับแม่จะ หัวร้ายไปไหนไม่ใจักรยานอากาศสายเลยนะครับและด้วยความที่มีสกิลซูเปอร์ซับนะครับก็จะทําให้ดูดีขึ้นแหละไม่มากก็น้อยนะเออทำให้มูดิทเขาเก่งขึ้นนิดนึงก็ยังดีครับเปลี่ยนเป็นตัวสํารองมีสกิลซูเปอร์ซับช่วยก็โอเคแต่ถ้าใครที่เล่นปีเก่งๆนะครับเล่นท่าเก่งๆเล่นแบบคือเราเป็นสายเลี้ยงบอลทิ้วอะไรเงี้ยก็จะเล่นน้องเขาสนุกนะครับมูดิตเขาจะเป็นตัวที่เลี้ยงบอลดีจริงๆครับมีสกิลดับเบิลทัชอะไรเงี้ยหูแบบ ใครใช้เดบรทนทัดคล่องๆนะคือไม่ต้องเอาไปแย่งอะ่ะปล่อยมันเลี้ยงไม่เหอะนะครับพยายามดักไว้ก็พอนะอย่าไปเข้าชาร์จนะไอพวกเดบรรทนนะัดนเนี่ยพยายามดักทางไว้คือถ้าเรารีบเข้าชาร์ตเดบรนทัดทแม่งทํางานทันทีครับมาดูจังหวะนี้จังหวะสวนกลับครับมาไอ้เบ้ให้ซิโก้และให้บูเดตไปบูเดตวิ่งไปแล้วนี่ครับเป็นตัวที่วิ่งไวจริงๆครับไปแล้วก็เฟกชอ็อตทันที ยิงง่ายๆไปเรียบร้อยสาเหตุที่ผมอัพสปีดต้นหรือว่าอัพความเร็วอะไรเงี้ยเพราะว่าผมจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่นท่าอยู่แล้วครับเพราะผมจะเจอประสบปัญหาที่ไม่รู้ทุกคนเจอกันหรือเปล่านะคือมันจะหนวหนวงแลกกระตกครับคือเป็นบ่อยมากๆเวลาเล่นออนไลน์นะสายคองบอลสายเล่นท่าเล่นลําบากมากเลยไม่รู้แบบ ไม่รู้เป็นพ่อเน็้ผมหรือเน็้เขานะจะหน่วงมากกระตุกมากนะครับเวลาบางครั้งเล่นท่าไปมันก็กดไม่ติดอะ่ะเออประมาณนั้นแหละมาดูจังหวะสวนกลับครับไปซาร่าให้ราอูราอูลอครับอ่าไปดีเติมมาแล้วทะลุช่องเข้าไปโอ้ทะลุเฉยเลย่ะไปดีให้ให้วูดิตต่อครับไปแล้วก็ยิงนิ่มๆเข้าไปเรียบร้อยครับคือกดเบาๆยิงนิ่มๆบอกรัาไม่ต้องไปเต็มคออะไรมากครับทะลุไปแล้วนะดูจังหวะนี้ครับเล่นสัส้นๆกับโรเบีโตคาร์ลอสครับ หยอดเข้าไป <c oughs> เอาอกพักว่ะเ <c oughs> ท่ชิบหายเลยครับเปิดเข้าไปโอ้โหโดนสกัดได้ครับคือเป็นตัวที่เปิดบอลโอเคนะไม่ได้เปิดแบบเลยกรอบอะไรประมาณนั้นนะ่ะคือบางทัวเขาก็เปิดบอลไม่ดีก็คือไม่ดีจริงๆนะถึงค่าเปิดบอลของมูดิตเขาจะดูน้อยนะครับแต่พอเปิดจริงก็โอเคอยู่นะมาดูจงังหวะครับซิโก้ตัดบอลได้ครับมูดิตวิ่งมาละอ่าวิ่งกันลูกช่องไปไ,ปไ,ปไม่ไปแล้วครับ <c oughs> ดูบาลานด้วย ยิงก็ไปรอมีความไวมีบาลานซ์ครับนะคือผมไม่เน้นเล่นผ้านะคือวิ่งมายิงอย่างเดียวครับการใช้งานนะครับเป็นตัวที่ถ้าใครเป็นสายเล่นผ้าสายปั่นอะไรพวกนี้ลากเรือก็จะถูกใจมากๆาเลยนะส่วนสายเปิดโมงผมไม่แนะนํานะครับเพราะว่ามูดิเขาเปิดไม่แม่นจริงๆนะไม่เชิงว่าไม่แม่นเลยนะครับก็พอที่จะเข้าไปตรงเป้าหมายอยู่แหละแต่ว่าวิถีบอลอะไรอย่างเงี้ยมัน มันแบบมันไม่ค่อยโค้งมันไม่ค่อยแรงนะครับทาให้โดนหม่งสกัดได้ตลอดอะ่ะเอาละครับผมก็ขอจบรีวิวมูดิกไว้เพียงเท่านี้แหละครับคิดเห็นยังไงกับมูดิกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับแนะนําอะไรก็แนะนําได้นะครับส่วนคนที่ติดตามผมนะครับก็ขออภัยจริงๆที่ไม่ได้อัพการรีวิวมาหลายวันนะมีปัญหาจริงๆนะครับสัปดาห์นี้นะคือห้องน้าเนี่ยน้ยําซึมไปยังห้องข้างล่างนะครับก็เลยต้องให้ช่างเนี่ยมาทาห้องน้ําแล้วตอนทําห้องน้ําเนี่ย ดันมาทําเวลาที่ผมจะต้องอัดคลิปอะไรงนี้พอดีเลยนะครับก็เลยไม่ได้ทำนะยังไงก็ขอบคุณมากๆน,นะครับที่ดูจนจบนะอย่าลืมกดไลค์กับกดซับให้ช่องเล็กๆอย่างผมด้วยนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันในการรีวิวครั้งหน้าครับ